อยากให้มันดูเปรี้ยวขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้ไม่เอาสั้นไม่เอา undercut แต่ให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรดูดูเปรี้ยวขึ้นมาใช่ไหมคะ
ข้างหลังฟุย ๆแล้วก็
ค่ะได้ ถ้าอย่างนี้ตอนนี้คุณแม่ม้าหมดทุกอย่างแล้วอะค่ะ มีอันนี้ม้าม้าหรือว่าตัดสไลด์มาหรือไง
ไม่ค่ะ
มันขาด
มัน อา ใช่ มันขาด ถูกต้อง
อยากอยากให้มันดูเปรี้ยว สั้นข้างยาวข้างใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ค่ะ คือเหมือนแบบว่าเรา
ค่ะ พัดห
คัด
ู
ค่ะ
โอเคทางผลที่ออกมาข้างหลังมันจะไถสูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ดูเก๋ขึ้นมาดูเปรี้ยวขึ้นมานะคะ ดีแล้วคุณแม่ตัดพวกเนี้ยเพราะว่าผมคุณแม่ค่ะ ข้างหลังมันเยอะ ข้างหน้ามันไม่มีผมมันเบา
อืม ผมมันเบามากเลย ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยอะ
อ่า
มันแก่แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะมันปกติ
ไอ้ผมข้างหน้าเนี่ย คือไม่ได้ตัดนะ มันไม่ยอมยาวอะ
อืม
มันอยู่เท่านี้เลยอะ งงมากเลยว่า
อืม
อ้าว ทำไมตรงอื่นยาวหมดยกเว้นข้างหน้า
มันเบา มันไม่เป็นเส้น
อืม
อืม อยากให้เป็นเส้นขึ้นมาใช่ไหม
<chuckles>
คุยได้
อ๋อ เหรอคะ มัน มันสามารถทำได้
ทำได้ค่ะ อันนี้ก็เราต้องยืดออกมาให้มันเป็นเส้น
อ๋อ
มันเบา มันเบากระลองกระแลง
อืม
อย่างถึงบอกไงเราต้องตัดให้เสร็จเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องการอะไรไง
อืม
พอตัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผมด้านหน้าลูกค้าค่ะเบา
แต่ว่ายืดอะใช้เวลานานหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อย
เดี๋ยวเพชรจะยืดออกมานะคะ ยืดให้ผมมันเป็นเส้นแล้วก็เรียงตัวมากขึ้นนะคะ
จะ
ทีนี้อยู่ที่เราเลือกน้ำยายืดแล้วว่าจะเลือกแบบไหนนะคะ ส่วนเพชรก็เลือกสูตรอ่อนโยนให้กับลูกค้านะคะ เรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
เป็นทรง
อืม ผมมันหลวมจริงเนาะ อ่ะ ไม่เอาแล้วเสียดาย ข้างหลังนะเป่า พัดหู มีจร อืม มีจร พัดครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งหล่นลงมา
Korea
สวยคอเรีย
ขออนุญาตนะคะ
ถ้าไม่คอเรียก็ไม่คอเรีย
ถ้าคอเรียก็คอเรียเนาะ
อืม อยู่หลังบ้านเอง หลังบ้านก็ทางหลังบ้าน